ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเหลา
เอ้ย <laughs> กินเลย
อย่าทานด้วยนะเออขายไม่ทันแน่ โม่ก็สองชั่วโมง หมดก็หมดกัน
ไว้ สามสิบมันแต่เราจะจอดกัน สามสิบตรงไปแล้ว
สามสิบกระทง โอ้โห นี่ หอมมาก
เดี๋ยวไม่พอแล้วเฮ้ย
ไม่ไร
แตงหมูนะด้วยไม่อยากแตงนั่นเป็นหมูกัน
มายัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเหลา